ทีเด็ดสปอร์ตกูรูขอเสนอ เกปา อาริสบาราก้า ความผิดพลาดคือประสบการณ์ที่ทำให้แข็งแกร่ง ครั้งหนึ่งเขาคือความหวังและตัวแทนของปีเตอร์ เช็คคนต่อไป ครั้งหนึ่งเขาคือผู้เล่นตำแหน่งโกลที่น่าจับตามอง แต่ครั้งหนึ่งเขาก็ทำเรื่องงี่เง่าจนทำให้ทีมถึงกับพ่ายแพ้ และพลาดแชมป์ในศึกคาราบาวคัพมาแล้ว เหตุการณ์ในวันนั้นเชื่อว่าใครหลายคนและผู้ชมหลายท่านคงจำกันได้ดี และไม่มีวันลืมเลือน จนถึงกลับมองเด็กหนุ่มชาวสเปนผู้นี้ว่าไม่ดี มันเริ่มจากนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพเมื่อปี 2019 ซึ่งในวันนั้นเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีต้นสังกัดของเขา พบกับทีมเต็งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และเกปาก็ถูกส่งลงเฝ้าเสาในตำแหน่งตัวจริงในเกมนั้น และตลอดเวลาการแข่งขันทั้งสองทีมผลัดกันบุกอย่างเต็มที่ เปลี่ยนกันลุกและรับตามจังหวะเกมแบบไม่มีใครยอมใคร งัดกันทุกแผนเพื่อเข้าทำจังหวะแนวรับฝ่ายตรงข้าม หวังทำสกอร์ให้ได้ และในที่สุดเมื่อหมดเวลาการแข่งขัน ผลออกมาเสมอ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงช่วงดวลจุดโทษครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าณตอนนี้นักเตะทุกคนนั้นมีอาการเหนื่อยล้าให้เห็นแล้ว และตัวของเกปาเองก็เริ่มเป็นตะคริวครับจึงทำให้ซารีโค้ชของเชลซีในตอนนั้นเลือกที่จะส่งบาบาเยโร่ลงมาทำหน้าที่แทน แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ เมื่อเกปาบอกว่าเขายังไหว และไม่ยอมออกจากการแข่งขัน จนทำให้มีปากเสียงกับซารีอย่างหนัก และท้ายสุดในการดวลจุดโทษครั้งนี้ ก็กลายเป็นแมนซิตี้ที่ได้แชมป์ไปครอง ส่วนเชลซีต้นสังกัดของเขาได้เพียงรองแชมป์เท่านั้น และเกปาก็กลายเป็นแพะในเหตุการณ์ครั้งนี้หลังจากนั้นการไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างเขาและซารีผู้เป็นโค้ชก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซ้ำร้ายทีมได้ซื้อเมนดี้โกอีกคนเข้ามาใหม่ แต่เกปาก็ไม่ย่อท้อพร้อมพิสูจน์และรอโอกาสของเขาอีกครั้ง และอย่างที่ใครหลายคนเคยกล่าวไว้ว่าโอกาสมักมีมาเสมอ เราเพียงแค่ต้องรอ และในนัดชิงยูฟ่าซูเปอร์คัพระหว่างเชลซีพบกับบียาร์เรอัลที่ผ่านมานั้น แม้จะมีชื่อของเกปาเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง แต่เขาก็เฝ้ารออย่างอดทนแบบมืออาชีพ และโอกาสของเขาก็มาถึงใน 90 นาที และต่อเวลาทั้งสองทีมจบลงด้วยสกอร์ 1-1 จนต้องมาดวลจุดโทษตัดสินแชมป์ โดยโธมัส ทูเคิ่ลโค้ชคนใหม่ของเชลซีได้ส่งเกปาลงไปแทนเมนดี้ประตูมือหนึ่งของทีม โดยเขาให้เหตุผลไว้ว่าการให้เกปา อาริสบาราก้าลงมาทำหน้าที่แทนในช่วงดวลจุดโทษ เป็นการตัดสินใจที่มีการวางแผนมาตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้ว และเกปาก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง เขาสามารถช่วยทีมเซฟ 2 จุดโทษ และนั่นเป็นการพาทัพสิงโตน้ำเงินคราม เอาชนะเรือดำน้ำสีเหลืองได้ถึง 6 ประตูต่อ 5 พร้อมคว้าแชมป์ไปครอบครองอย่างยิ่งใหญ่ และนี่แหละครับ คือความเป็นมืออาชีพ และการนำสิ่งผิดพลาดมาเป็นประสบการณ์สอนตัวเองของชายที่ชื่อว่าเกปา อาริสบาราก้า ก่อนจะปิดคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราทีเด็ดสปอร์ตกูรูด้วยนะครับ